ชาลีนวิจิตรนะครับครูสง่าเรานะฮะก็จบไปด้วยดีนะครับแต่ว่าในระหว่างที่เรามีการจัดงานกันเนี่ยมันก็มีข้อวิพากษ์กันเล็กๆน้อยๆนะครับระหว่างคุณหนึ่งนะครับแล้วก็คุณกุ๊กกิ๊กกับคุณพรพิมลมั่นฤทัยซึ่งเป็น คนจัดงานนะครับในคอนเสิร์ต 99 ปีครูชาลีนะครับ ก็มีอาจจะมีเข้าใจผิดกันเล็กๆน้อยๆนะครับในสิ่งที่มันผ่านมาทั้งหมดนะครับก็ไม่ได้พูดคุยกันนะครับทางคุณหนึ่งก็ไปแถลงข่าวเพราะเนี่ยฟังแถลงข่าวเสร็จไอ้เราได้ยินมันว่าไม่ใช่เราก็แถลงข่าวกลับมันก็เลยมีข้อวิพากษ์กันนะครับจนกระทั่งก็มีเหตุไปถึงศาลนะฮะแต่ทางคุณพรแกก็ได้ฟังแล้วมันมีเรื่องราวที่เสียหายถึงตัวท่านเองแล้วก็ทางบริษัทนะครับก็มีเรื่องราวไปถึงลงถึงศาลกันแต่ก็ณปัจจุบันนะครับมันก็เคลียร์กันจบเรียบร้อยนะครับโดยครั้งนี้และครั้งนั้นเนี่ยตอนนู้นที่มันมีปัญหากันเนี่ยทางคุณพรก็ได้แต่งตั้งทนายนะครับแล้วก็เราก็ฟ้องคุณหนึ่งไปกับคุณกุ๊กกิ๊กไป10 ล้านบาทนะครับในช่วงนั้นนะครับแล้วก็หลังจากนั้นมานะครับก็พระอาจารย์ท่านวรานะฮะวัดโพธิ์ทองท่านก็ได้ติดต่อทางคุณพรพิมลมั่นฤทัยมาว่าขอเคลียร์นะครับขอเคลียร์แล้วก็ท่านจะขอบิณฑบาตในเรื่องนี้ทั้งหมดนะครับทางคุณพรก็สรุปนะฮะสรุปกับทางพระอาจารย์ไปก็โอเคตามที่พระอาจารย์วราท่านขอ ถูกไหมฮะคุณกุ๊กกิ๊กตามนี้ไหมครับ
คะ
สิ่งที่มันเกิดขึ้นมันเป็นอย่างนี้ไหมครับ
มันไม่ค่อยเรียงกันเท่าไหร่อะค่ะ
ไม่ค่อยเรียงใช่ไหมอันนี้เราก็คิดด้วยความแต่นี้เราก็อันนี้ผมพูดก่อนเดี๋ยวทางคุณหนึ่งกับคุณกิ๊กก็พูดต่อว่ามันเป็นอย่างที่ผมพูดไหมหรืออะไรประมาณแบบนี้นะครับอันนี้สิ่งที่มันเกิดขึ้นทั้งหมดนะพี่ ตุ๊กติ๊กนะสิ่งที่มันเกิดขึ้นมาทั้งหมดนะครับอันนี้โดยสรุปที่ผมให้เรื่องราวที่มันสรุปว่าเรื่องราวมันมายังไงเกิดยังไงแล้วก็มาจบยังไงนะครับที่ผมอธิบายให้ฟังนะครับก็มีอยู่แค่นี้นะครับจากเรื่องที่มันเกิดขึ้นทั้งหมดแต่นี้ทางคุณหนึ่งทางคุณตุ๊กติ๊กจะอธิบายยังไงก็เดี๋ยวอธิบายอีกทีนะครับโอเคนะครับ
เองที่ว่าหลวงพ่อขออะไร
อะไรนะฮะหลวงพ่อเนี่ยท่านมาขอให้คุณพรพิมลเนี่ยนะฮะได้ยุตินะครับขอบิณฑบาตเรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมดระหว่างที่ทางคุณพรเนี่ยได้ทำคดีฟ้องร้องค่าเสียหายไป10 ล้านบาทนะครับ10 ล้านบาทแล้วหลังจากนั้นก็มาประนีประนอมกันพูดคุยกัน
ค่าเสียหายเรื่องอะไร
เรื่องอะไรครับ
ค่าเสียหายที่ตอนนู้นนะที่เรามีเรื่องราว
ละเมิดลิขสิทธิ์
เรื่องละเมิดลิขสิทธิ์นะครับอะไรประมาณนี้
ละเมิดลิขสิทธิ์เรื่องอะไรคะ
เรื่องเพลงใช่ไหมฮะเรื่องเพลงแล้วก็ตอนนู้นที่เราไป แถลงข่าว
ซึ่งเรื่องเพลงก็ไม่เกี่ยวข้องกับงานครูชาลีค่ะจริงจริงวันนี้เราโดนเชิญมานะคะเพราะว่าเขาบอกว่าเราก็จะมามอบเงินให้กับสมาคมดนตรีซึ่งตอนนี้ก็เลยไม่รู้ว่า เราทราบแค่นี้นะคะตอนนี้เราก็กำลังงงอยู่ว่าตอนนี้คือเรื่องอะไรเพราะว่าเราโดนเชิญมาว่าเดี๋ยวจะมามอบเงินให้สมาคมดนตรีด้วยกัน
ครับเรื่องงานครูชาลีครับแต่เราเข้าใจกันแล้วเราขอโทษคุณพรกันแล้วนะขอโทษคุณพรที่ศาลแล้วเราต่างคนต่างเข้าใจกันแล้วนะครับ
ขอโทษนะคะ
ครับ
ถ้าอย่างนั้นก็ต้องขออธิบายสักนิดนึง จริงๆแล้วเนี่ยเรื่องความเป็นมาทั้งหมดเนี่ย ตามที่คุณจรัญพูดเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งที่ถูกต้องแต่ว่า
อืม
เมื่อเราได้ตกลงกันที่ศาลเคลียร์กันที่ศาลเมื่อวันที่
อืม
18 ใช่ไหม
19 ตุลาล่าสุด
19 ตุลาใช่ไหม19 ตุลาล่าสุดถูกต้องไหมคะ จาก 10 ล้านมาเหลือ200,000
อืม
จาก200,000นี้พระพิมลบอกว่าถ้า200,000เนี่ย พระพิมลไม่ได้เอาไว้แต่สิ่งหนึ่งจะมอบให้หนึ่งกับคุณ
นะฮะจะมามอบให้
กับ
ครูออด
ผู้อ่อน
ครูออด
ครับ
50,000
สมาคม
สอง
มาคมดนตรี
สมาคมสามอีก100,000ก็ถวายให้
คุณแม่ดา
ไม่ใช่
นะแม่ดา
ให้กับพี่หลวงพี่วรา
เนี่ยที่ว่าหลัง
ท่านวราวัดโพธิ์ทอง
อาจารย์พระอาจารย์วรานะคะตามที่เรียนได้ทราบ
อืม
นะคะแต่ว่าถามว่าเกี่ยวข้องไหมเกี่ยวข้องทั้งหมดถ้าคุณคิดว่าไม่เกี่ยวข้องเกี่ยวข้องค่ะเกี่ยวข้องทั้งหมดมันเป็นเรื่องเดียวกัน
อืม
เพียงแต่เราอธิบายกันทางนี้ก็อธิบายให้เกิดความชัดเจนจะได้จบ
อืม
ถูกไหมคะให้รู้ว่า ไม่ได้ติดใจแล้วใช่ไหมเพราะว่าก็พระอาจารย์
อืม
<laughs> เวลาขอบิณฑบาตมาพอพิมลก็ให้ท่านเพราะว่าถือว่าอย่างน้อยอยู่ในวงการเดียวกันนะเนาะ
นะ
แล้วก็ หารือกันได้ก็หารือกันนะคะ
เดี๋ยวผมขอแทรกนิดอันนี้ท่านวราท่านได้พูดคุยกับคุณตุ๊กติ๊กกับคุณหนึ่งไหมครับ
จริงเราจริงๆอะผมไม่อยากให้พูดถึงเอ่ยชื่อคุณพ่อไม่อยากเอา
ครับครับ
ใช่ใช่ไม่น่าเอามาเกี่ยวกับ
ศาสนามาเกี่ยวแล้ว
คือก็เป็นสิ่งที่พระอาจารย์ก็
เกรงใจหลวงพ่อ
เป็นข้อเท็จจริง
ถามว่า เป็นสิ่งที่ท่านก็ มีความรู้สึกที่ดี
อืม
ทั้งสองฝ่ายต้องใช้คำนี้นะคะทั้งสองฝ่ายนั่นเมื่อมีความรู้สึกที่ดีเนี่ยท่านไม่ได้เสียหายนะคะเพราะบังเอิญเราก็สนิทกับท่านท่านก็มีความรู้สึกว่าเมตตาทั้งหมด
เอา
ก็
แต่ว่าผมรู้สิทธิ์ท่าน
ถูกต้องไหมคะแล้วเราขอบิณฑบาตเมื่อบิณฑบาตมาเราก็ถือว่าท่านขอมาแล้วทำไมเราจะไม่ให้เราก็ต้องให้
ใช่ใช่ใช่ อ่า ได้ครับ
ใช่ไหมคะเป็นสิ่งที่ดีไม่ได้ทำให้ท่านเสียหาย
เราก็เลยเอาเงินมามอบให้
แล้วเราก็จะวันนี้ที่คุณหนึ่งมามอบให้200,000เพื่อเราจะได้เอาไปมอบต่อว่า1
ครับ อืม
2 3 ตามที่คุยกัน
อ่า ครับผม
ผมขออนุญาตเพิ่มอีกนิดหนึ่งที่คุณหนึ่งคุณตุ๊กติ๊กพูดว่าเรางงไปหมดมันไม่เกี่ยวข้องเนี่ย
ถูกต้องไหม
ในวันที่ 19 ตุลาที่ศาลทรัพย์สินทางปัญญา
เราพูดไม่เรื่องศาลไม่ได้นะครับเดี๋ยวผิดกฎหมาย
ไม่ได้พูดเรื่องศาลผมกำลังจะกล่าวว่ามันเกี่ยวยังไงคือผมได้บอกในที่ประชุมว่าที่คุณหนึ่ง จักรวาลคุณตุ๊กติ๊กและคณะเนี่ย ได้กล่าวคำกราบขอโทษขออภัยยอมรับผิดทุกอย่างต่อคุณพรพิมล
อ่า
โอ้
ต่างคนต่างฝ่ายต่างขอโทษด้วยกันเพราะว่าคราวนี้ก็ต้องขอโทษกับเราด้วย
ผมขออนุญาตพูดก่อนได้ไหมครับ
เรื่อง โอเคนะ
อ่ะ
ผมขออนุญาตพูดก่อนนะ
เดี๋ยวพูดก่อนแล้วเดี๋ยว
หลังจากท่านได้กล่าวเสร็จผมก็ถามคุณ จักรวาลว่า อยากจะทราบว่าที่ท่านกล่าวขอโทษขออภัยขอยอมรับผิดทุกเรื่องเนี่ยมันคือเรื่องอะไรบ้าง คุณจักรวาลไม่ได้ตอบแต่ก็ไม่ได้โต้แย้งอะไร แล้วในวันนั้นเนี่ยเราประชุมกันเกี่ยวพันทั้งหมด ในเรื่องที่คุณเคยแถลงข่าวก่อนจัดงานว่าจะไม่ขอรับเงินค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้น ทำเพื่อเชิดชูบูชาครู คุณพ่อคุณแม่ได้ฝากไว้ว่านี่คือขุมทรัพย์ที่ลูกจะได้ทำมาหากิน แต่ทางเราเนี่ยก็บอกว่า มันเกี่ยวพันกันหมดหลายเรื่องนะครับ เราเคยไปแถลงข่าวที่เดอะอมรอนเมื่อวันที่ 2 เมษา ข้อเท็จจริงต่างๆ มันปรากฏอยู่ใน การบันทึกกันนั้นทั้งหมดแล้ว
จริงๆวันนี้เขาเข้าใจกันหมดแล้วครับจริงๆคุณอย่
เดี๋ยวขออนุญาตก่อนขออนุญาตก่อน
าสาวจริงๆจริงๆแล้วน่าจะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ใช่คืออย่างนี้
จบแล้วนะ
ไม่ได้ เดี๋ยวผมขออนุญาตก่อนนะ
บังเอิญกุ๊กกิ๊กเขาบอกว่าไม่เกี่ยวข้องคุณอีฟก็เลยมีความรู้สึกว่า
ต้องปูต้องปู
จริงๆเราเข้าใจกันดีแล้วตอนนี้คุณอย่าเรียกว่า
เออ
เราไม่เสี่ยมกันต่อเนอะ
ก็เลยคิดว่าต้องเกี่ยวข้อง
เราเข้าใจกันดีแล้วเราเข้าใจกันดีแล้ว
เกี่ยวข้องที่อธิบาย
ผมขออนุญาตพูดต่ออีกนิดได้ไหมฮะ
ได้ครับได้ครับนิดเดียวนะนิดเดียว
นิดเดียว
มัน
และทั้งหมดเนี่ยจากที่เมื่อกี้ทิ้งเอาไว้เนี่ยว่า
ไม่คุยยาวไป
ไม่ขอรับเงินไม่ต้องเอาเงินมาให้ แต่วันที่ 9 กุมภาพันธ์ 65 มีสำนักงานกฎหมายที่คุณมอบอำนาจยื่นโนติสมาเรียกเงิน3 ล้าน 7ผมพูดจบแล้วก็เชิญครับ นี่คือความเกี่ยวข้องทั้งหมดเชิญครับเชิญ
อ๋อโอเค ก็คือที่บอกว่าพี่หนึ่งขอโทษทุกสิ่งทุกอย่างเดี๋ยวข่าวจะลงไปหาว่าเอาที่ผ่านมาผิดแล้วก็ไม่ยอมรับผิดแบบนั้นเหรอเดี๋ยวมันก็จะกลายเป็นประเด็นที่บิดเบือนไปอีกนะคะ
อ่า ใช่ เรารับผิดแล้วครับ
ต้องบอกก่อนว่าพี่หนึ่งขอโทษในฐานะที่ป้าพรรู้สึกน้อยใจว่าอะไรประเด็นอะไรต่างๆก็แล้วแต่พอพี่หนึ่งในฐานะเป็นเด็กเนาะก็รู้สึกว่าเอาเป็นว่าเรื่องนี้จบเถอะค่ะว่าเกิดป้าพรน้อยใจอะไรใดๆหนูก็ขอโทษไว้
เข้าใจผิดกัน ขอโทษใช่ครับ
เราบอกว่าเราขอโทษในฐานะที่แบบเราเป็นเด็กเนาะเราก็รู้สึกขอโทษผู้ใหญ่ก่อนในขณะเดียวกันตอนนี้ป้าพรก็เข้าใจแล้วแล้วก็พูดคุยกับเราเหมือนกันว่าประเด็น4 ล้านอ่ะก็คือเข้าใจผิดเหมือนกันเพราะว่า
ใช่ไม่มีครับ
เราไม่เคยเรียกเงิน4 ล้านจริงๆการจัดงานเนี้ย
แค่นั้นเองครับเราก็จบ
การจัดงานเนี้ยมันไม่ได้มีแค่ทางเราและทางป้าพรนะคะจริงๆมีผู้จัดมีกรรมการท่านอื่นๆด้วยแล้วก็ทุกคนเนี่ยเข้าใจกันแล้วแล้วก็เข้าใจแล้วว่าที่ผ่านมาค่ะมันเป็นการเข้าใจผิดกันแล้ววันนี้เราก็ได้เอาเงินตรงนี้นะคะจะมอบให้ผู้ใหญ่ในหลายๆส่วนแล้วก็ไม่ก็คิดว่ามันควรจะจบลงด้วยดีสักที
เข้าใจผิดกันไม่มีอะไร เราจบได้แล้วครับใช่ฮะ
ค่ะเอาเป็นว่าประเด็นเรื่อง4
เราจบแล้วครับ
ล้านมันไม่เคยเกิดขึ้น
ไม่เกิดขึ้น
นะคะ
คืออย่างนี้ กุ๊กกิ๊กจ๋า ถ้าประเด็น4 ล้านไม่เคยเกิดขึ้นเอาอย่างนี้แล้วกันเนาะ เรา ขออนุญาตพูดนะ พูดชัดเจนเลยนะ <laughs> จะได้เข้าใจ23 มีนาเนี่ยที่ส่งมาเนี่ย3,180,000 บาท นะคะ ในเวลาเดียวกัน 14:30 น.เมื่อวันเดียวกันก็คือ 17.17 4,360,000 บาท
อือฮึ
อันนี้คือในเวลาเดียวกันต่างกัน
อือฮึ
มันต่างกันแล้วก็เกิดถึงได้เกิดกรณีมีปัญหากันขึ้น
มันจริงๆนี่จริงๆไม่ถึงป้าพรจริงๆไม่ถึงเราทีนี้
<laughs> เข้าใจแล้วคุณ
ป้าพรอย่า
ก็คิดลงมาตอนหลังมาอยู่ล้านสี่
ใช่ ใช่เพราะว่าแม่บอกว่าจริงๆอ่ะผมแค่1.4 ล้านแต่แม่พรจะว่าขอรายจ่ายจริงได้ไหมอยากรู้ ครั้งนี้เราต้องทำหมูจริงๆอ่ะไม่ต้องรู้รายจ่ายจริงครับถ้ารายจ่ายจริงอ่ะมันจะแพงมากเพราะว่าผมไม่ได้คิดค่าทำผมเลยต้องทำศพไปให้นั่นเอง
ไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ไง การทำรายการมาเนี่ย
จริงๆ เอาเป็นว่าเข้าใจกันแล้วนะเอานะเข้าใจกันแล้ว
เอาเป็นว่าจริงๆตรง
เข้าใจกันแล้ว
เอาอย่างนี้แล้วกันเอาอย่างนี้กุ๊กกิ๊ก
เนี้ย อ่า อ่า
คือถ้าเธอกับฉันคุยกันเข้าใจแล้วเนี่ย
เออ
ค่ะ
แต่ทุกคนจะไม่เข้าใจ
เข้าใจครับ
แต่ว่าเราแถลงข่าวไปวันนั้นเขาก็สามารถกลับไปดูจากในสื่อได้
อ่า
อืม
แต่วันนี้ที่เราจะพูดกันเนี่ยเพื่อให้เกิดความเคลียร์
อ่า
ค่ะ
ให้เกิดความชัดเจน
ใช่เราเอาเงินมาทำบุญกันดีกว่าครับวันนี้นะ
นี่ นะถูกต้องไหม
ใช่ใช่
นะดีกว่า
ก็เลย
เพราะ
ดีกว่าเยอะเชื่อผม
ถามว่า
เดี๋ยวผมก็เคลียร์เรื่องผมก่อนว่าสิ่งที่ผมพูดไปทั้งหมดนั้นคือเรื่องจริงถูกไหมฮะตรงประเด็นนะที่ผมพูดที่เออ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 ทั้งหมดแต่สรุปยังไงก็คือสรุปแล้วมันจบแล้ว
โอ้สบาย ดีกว่าเยอะ ดีกว่าเยอะ อืม อืม อ่า
ใช่
มัน happy ending หมดแล้วไม่มีอะไรแล้วแต่เนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างที่มัน
เออ
ก็
มีที่มาที่ไปเนี่ย
จะปีใหม่แล้วนะ
ถูกไหม
ก็ขอนะคะใครอย่าเอาไปประเด็นเรื่อง4 ล้าน3 ล้านอะไรเรามีล้านสี่แล้วจริงๆศิลปินทุกคนเนี่ยรับทราบราคาตรงนั้นแล้ว
ไม่ใช่ คือน้องจ๋า ที่คือตัวนี้เนี่ยใน4 ล้านหรือ3 ล้านแล้วแต่
อุ้ยป้าพร
มันปรากฏเดี๋ยวฟังก่อนนะ
ค่ะค่ะ
มันปรากฏเป็นเพียงตัวเลขที่เราส่งมาแต่สุดท้ายสรุปแล้วคือ 1 ล้าน
ค่ะ อ่า อ่า
4ที่เราจ่ายให้เธอไปแล้วถูกต้องไหมอันนี้เราจ่ายเรียบร้อยแล้วนะ
ล้านสี่ ใช่ ใช่ค่ะก็เพิ่งจ่ายไปเมื่อประมาณปลายเดือน
ไปเรียบร้อยเพิ่งจ่ายไป เพิ่งจ่ายมา
จ่าย
ที่
ไปเดือนที่แล้ว
เรียบร้อยที่จ่ายเรียบร้อย
แล้ว
เพิ่ง
เรา
เพราะว่า
จ่ายไป
ได้เงินแล้วนะคะ
ที่จ่ายเรียบร้อยเพราะว่า
ได้เงินแล้วครับ
ใช่
จริงๆแล้วเราไม่ต้องจ่ายจ่ายแค่400,000 กว่าส่วนที่เกินแต่ล้านหนึ่งมันอยู่ในบัญชีอยู่แล้วแต่
อ่าใช่ ใช่
อ่ะ
เธอไม่ได้เอามาใช้
ก็ เราก็คงจะเข้าใจผิดว่าโอ้ป้าพรให้เอาไปใช้แต่เราก็ไม่ได้เอาไปใช้ก็เลยเข้าใจผิดทีนี้ป้าพร
เนอะ เราใช้ไม่ได้เงินผู้ใหญ่เนอะเราใช้ไม่ได้อยู่ในบัญชีเราเอาของผู้ใหญ่เงินผู้ใหญ่
ก็เลยมาเคลียร์แล้วบอกตุ๊กติ๊ก
ไม่ใช้ได้ยังไง ทำอะไรก็ต้องมีค่าใช้จ่ายไม่มีค่าใช้จ่ายจะทำงาน
เออ
เงิน
นั่นแหละ
ได้ยังไง
ผู้ใหญ่
แต่คราวนี้
มันก็เป็นเรื่องเข้าใจผิด
เป็นไปไม่ได้
บอก
ตั้งแต่
เข้าใจผิด
ทุกท่านก่อนว่าเออเราเข้าใจผิดว่ามันเอาไปใช้ได้แต่เราก็ไม่กล้าเอาไปใช้อย่างที่เคยแจ้งกันไปนะคะเพราะว่ายิ่งมันเป็นงานเป็นเงินบริจาค
ทีแรก อ่า
อืม
ของประชาชนเนาะแต่ทีเนี้ยป้าพรอาจจะบอกไปแล้วหนูอาจจะลืมทีมงานหนูอาจจะเข้าใจผิด
อ๋อไม่ใช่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  ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ตัวนั้นเป็นเงินส่วนหนึ่ง1 ล้านบาทขอโทษนะคะเปิดเพื่อเป็นค่าใช้จ่ายของการจัดทำงานคอนเสิร์ต
อืม
ใช่ใช่ป้าพรก็เอาเงินของส่วนตัวของป้าพรเนี่ยเอาใส่ไว้ให้ใช่
เข้าใจนะ อันนี้เปิดบัญชีให้ก่อนโดยเธอเซ็นคุณชัยยงเซ็นและในจำลองเซ็น3
อืม
ท่าน
ค่ะ
อืม
เข้าใจนะ
ใช่
ตอนนี้เข้าใจกันแล้วไม่มีอะไรแล้วเข้าใจ
แต่ตัวนี้เป็นเรื่องเดียวกัน
จริง
กันแล้ว
สมุดบัญชีอยู่ที่ใครตั้งแต่วันนั้น
อยู่ที่คุณชัยยงอยู่ที่เขาอยู่ที่คุณตุ๊กติ๊ก
ตั้งแต่วันนั้น
คุณตุ๊กติ๊กเขาก็เช็ค
ใช่เราใช้ไม่ได้ครับเราเงินผู้ใหญ่เราไม่ใช้ครับน่าเกลียดครับเพราะว่าต้องมีคนเซ็นสามคน
เราก็ ไม่
อ่ะนะจบนะ
เราไม่ไปเคลียร์มันนะเนาะเพราะมันรอให้จบ
มันจบแล้วไม่มีอะไรแล้ว
เอาเป็นว่าเงินคือล้านสี่นะ
จบไหม
ปีใหม่แล้วนะ
คะ
คือ
ปีใหม่แล้วเอาเงินมาทำบุญกัน
วันนี้เรียกมาเนี่ยเรียกมาหมายถึงว่าเรามาเคลียร์ทุกคนเข้าใจจะได้จบแต่การเคลียร์เข้าใจเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งก็ต้องให้ชัดเจนชัดเจนเข้าใจนะชัดเจนนะ
ปีใหม่แล้ว อืม โตแล้ว โตแล้ว
เราทั้งหมดเข้าใจแต่สื่อมวลชนและประชาชนและแฟนคลับของครูชาลีท่านไม่รู้วันนี้จะได้รู้
ตอนนี้เข้าใจแล้วครับตอนนี้เริ่มงงแล้วผมเข้าใจจริงี
ม ใครที่ไม่เข้าใจไหมครับสื่อมวลชน
ผมเข้าใจแล้วผมเข้าใจแล้วผมเข้าใจ
คุณจักรวาล
ครับ
แล้วงง
ครับผมขออนุญาตถามต่อหน้าสื่อมวลชนว่า
ไม่ต้องแล้วครับเฮ้ยคุณ
เดี๋ยวฟังก่อนฟังก่อน
เรื่องเขาจบกันดีๆแล้วเนอะ
เดี๋ยว
เราเป็นผู้ใหญ่เนอะ
ฟังผมนิดนึงขอนิดนึง
เชื่อผมเชื่อผม
ให้สื่อมวลชนเนี่ยซึ่งจะต้องเป็นสื่อแทนประชาชนเนี่ย
เข้าใจแล้วเขาเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
ตกลงว่าทนายความผู้รับมอบอำนาจเนี่ยในคดีที่เรียกมา 3 ล้าน
เขาเข้าใจแล้ว
7เนี่ยคุณได้สั่งยุติหรือยัง
เขาเข้าใจแล้ว
ไม่ อย่างนี้นะคะ
ผมเปิดเผยได้ไหมครับสื่อมวลชน
เราไม่มีราคาตรงนี้นะคะแล้ว
อืม คุณอย่าสาวอย่าสาวอย่าสาวเรื่อง
เราก็ไม่ต้องการเงินจากตรงนี้แต่เพียงแค่ว่ามันผ่านไป1 ปีแล้วเรายังไม่ได้
ไม่มีอะไรแล้ว
เรายังไม่ได้ค่าใช้จ่ายเนาะเราเพิ่งได้ไปเดือนที่แล้ว
เออเราไม่เคยจ่าย
ผมเรียนถามท่านทั้งสองว่าท่านได้สั่งผู้รับมอบอำนาจทนายความสำนักงานเนี่ยให้ยุติคดีเรื่องนี้หรือยังที่โนติสมา
อ่า ก็ไม่มีแล้วอะค่ะ
ไม่มีไม่มีแล้วไม่มีแล้วไม่มีแล้ว
ก็จบไปแล้วคือเราไม่ได้เงินในระยะเวลา
ทุกอย่างจบแล้วครับ
สรุป
1ปี
เขาจบหมด
ว่า
เนาะ
แล้ว
ท่านได้สั่งผู้รับมอบอำนาจแล้วนะ
เขาจบหมดแล้วเชื่อผมเถอะเขาจบหมดแล
โอเคค้รับขอบคุณครับ
วคุณลุงเขาจบหมดแล้วคุณลุง
ขอบคุณครับ
นะครับเออ
ตอนนี้เราก็ได้รับเงินแล้วงานก็จบไปด้วยดีนะคะ
ปีใหม่แล้วครับ ครับแล้ววันนี้เราเอาเงินมากับ
เราก็จะเอาเงิน
ให้พรมามอบให้สมาคมมาให้อาจารย์ผมมาให้อาจารย์ผมทั้งสองคนนะครับทั้งสองท่าน
โอเคครับ
แล้ว
นะครับ
อย่างนี้เดี๋ยวก็ต้องถามกันว่าถามต่อนะคะเกี่ยวกับเรื่องเอกสารการจะเอกสารถูกต้องไหมเรายังต้องทำเรื่องเอกสารกันต่อนะเกี่ยวกับเรื่องตัวสิทธิ์ถูกต้องไหมคะ
มาครับ อืม อืม
เรื่องลิขสิทธิ์
อะไรคะ
ตัวลิขสิทธิ์เราต้องทำเอกสารต่อ
ต้องทำเอกสารให้สมบูรณ์
เพราะเรายังไม่ได้ทำเอกสารให้เกิดความสมบูรณ์ถูกต้องไหมของลิขสิทธิ์
อืม อืม
เข้าใจนะ
ค่ะไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวคุยกับอันนั้นคุยกับทางทนายได้เลย
เข้าใจนะ คือเราจะถอนต่อเมื่อทุกอย่างมันจบจริงๆสะอาดสะอาด
เนี่ยวันนี้ลงผมเราก็เอาเงินมามอบให้ เด็ก เสียก็เป็นเงินส่งเสีย
ไม่เป็นไรค่ะตัวนี้คุณไม่พร้อมก็เดี๋ยวส่งมาที่พรพิมลได้
พร้อมเลย
เพราะพรพิมลจะได้ไปส่งต่อได้นั่นเอง
ขออนุญาตนิดนึงคุณหนึ่ง
ครับผม
ลูกชายของศิลปินแห่งชาติครูสมานกาญจนบดินทร์เมื่อกี้ถามว่าอะไรนะครับ
ทำเพลงที่ชุดที่ทำ99 ปี ได้ขึ้นยูทูบ
ขึ้นยูทูบค่ะ ขึ้นตัวนั้นส่วนหนึ่งเนี่ยที่ต้องเป็นสิทธิ์ของเราของครูไม่ใช่ว่าไม่ใช่เมื่อกี้ลุงนุ่นบอกว่าต้องมีตัวนี้ค่ะ เราต้องมาทำเอกสารเรื่องสัญญา ต้องไหมคะแล้วระยะเวลาเท่าไหร่เราต้องมาคุยกันชัดเจน ถึงเรียกว่าลิขสิทธิ์ต้องไหมครู
ได้คำตอบแล้วนะครับ
แต่ตอนนี้ผมกำลังบอกแล้วว่าต้องไปเคลียร์ให้เรียบร้อยก่อนนะก่อนที่เราจะถอนฟ้องทั้งหมดเพราะมันจะไม่เรียบร้อย ถูกต้องไหมคะค่ะถูกต้องไหม นะ
ก็ในยูทูบไม่มีครับ
ตอนนี้ YouTube เราไม่มีแล้วนะคะเพราะว่าจริงๆแล้ววันที่ถ่ายทอดสดอะค่ะเราโดน
คนอื่นลงเยอะแยะ
เราโดนดูดอะไปลง YouTube กันแบบเยอะมากผ่านไป1 เดือนเราเพิ่งจะตัดไปลงนะคะ
คือตอนนี้จะมีหรือไม่แต่ก็ได้ปรากฏไปแล้วเมื่อได้ปรากฏไปแล้วเนี่ยเราก็ต้องทำอะไรสักอย่างให้เกิดความชัดเจนไม่ใช่ว่ายังลอยๆอยู่ก็ไม่ได้
แต่เอกสารวันนั้นคือแบบเราสามารถเผยแพร่ได้แต่พอเห็นคนอื่นลงแล้วผมไม่ลงดีกว่าไม่ลงดีกว่าเพราะคนอื่นลงเอาไปดูดลง
แต่ถ้าคุณไม่ลงเนี่ยคุณก็น่าจะเอาต้นฉบับให้ฉันฉันจะไปลงของฉันเอง
อ๋อไม่มีต้นฉบับไม่มี
ต้นฉบับที่คุณลงอยู่นั่นคือต้นฉบับ นั่นน่ะใช่คือต้นฉบับก็เอามาให้ พรพิมลเหมือนกัน
ไม่ดีครับเพราะว่าบางทีเราเล่นสดปุ๊บนักร้องบางทีเสียงไม่คงที่เราไม่อยากทำลายนักร้องที่เป็นบุคลากรของเมืองไทยจริงๆจริงผมว่าพอคนอื่นลงปุ๊บเราบอกเฮ้ยไม่น่าลงเลยเพราะว่าบางทีบางท่านเสียงไม่ดีแล้วเราไปเอาท่านไปลงอะไรจริงๆผมไม่อยากแต่งเสียงก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยลง
นะพูด
แต่ไม่ทันแล้ว
พูดกันตามความจริงก่อน การจัดคอนเสิร์ตไม่ว่าอะไรแล้วแต่ก็ต้องมีต้นฉบับหนึ่งชุดให้กับผู้จัด ไม่ใช่ว่าไม่มีแล้วคุณจะบอกว่าดีหรือไม่ดีแล้วไม่ลงเนี่ยยังไงก็ต้องมีไม่ดีก็ต้องเอามีต้องมีเราจะได้รู้ว่าเป็นยังไงต้องมีต้นฉบับหนึ่งชุด
จบแล้วครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับเดี๋ยวครับ ภรรยาของครูชาลี อินทรวิจิตรท่านนั่งอยู่นี่ผมอยากจะถามว่าพี่ธิดามีประเด็นไหนไหมครับ
ไม่มี
เคลียร์ไหมครับ
ไม่มีครับไม่ได้ทุกคนไม่มีแล้วครับเขาไม่มีหมดแล้วครับเขาไม่มีทั้งนั้นแล้วครับขอบคุณครับ ทุกคนไม่มีทั้งนั้นแล้วครับ
น้องมีอะไรจะถามไหม
น้องๆนักข่าวมีอะไรอยากสัมภาษณ์หรือสอบถามไหมครับ
เกรงใจครูครับเกรงใจครู
แล้วตอนนี้คุณพรพิมลยังติดใจเรื่องอะไรอยู่ครับ
ตอนนี้ใช่ไหมคะตอนนี้จริงแล้วไม่ติดใจอะไรแล้วหลังจากได้เคลียร์เรียบร้อยแล้วเพียงแต่ว่ารอว่าทุกอย่างต้องจบเสร็จจริงๆแล้วก็จะได้ถอนฟ้อง
ที่ฟ้องค้างอยู่ตอนนี้มีอะไรบ้างครับ
ที่ค้างอยู่
ครับ
ก็คือ ส่วนที่เราตกลงกันไว้ก็คือตัวลิขสิทธิ์ แต่ยังไงก็ต้องทำขึ้นมาไม่ทำไม่ได้ เพราะเกิดการเผยแพร่แล้ว ถ้าเกิดการเผยแพร่ก็ต้องทำถูกต้องไหมครู
ในส่วนนี้คือต้องรอจาก
อันนี้ส่วนของครูอ่อนเนี่ยเป็นทำนอง นะคะ ซึ่งครูเนี่ยไม่คิดค่าทำนองเลยที่จัดคอนเสิร์ตแม้แต่บาทเดียว ไม่คิดเลยคุณครูไม่คิดเลยอันนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่ ต้องขอบคุณคุณครูว่าไม่ว่าอะไรพอพี่มนทำอะไรครูไม่เคยจะคิดแม้แต่บาทเดียว อันนี้เป็นส่วนที่เราต้องเอื้อถึง
แต่เราก็ให้นะเราก็ให้นะเราก็ให้เราก็ให้
แต่ว่าพรไม่เคยเมื่อพรไม่เคยที่จะลืมบุญคุณของครู
ครับผม
ทุกอย่างพรต้องคิดถึงอยู่เสมอ
ทำนองก็คือครูสมานกาญจนผลิน
ไม่ว่าจะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ชัดเจน
ใช่ค่ะใช่ค่ะทำนองของครูสมาน
เป็นทายาทของครูสมานกาญจนผลินมาดูแล
แต่ครูอ่อนก็เป็นลูกชาย ซึ่งดูแล
ครับ
ผลประโยชน์ต่อค่ะค่ะ
อันนี้พี่ประยงชื่นเย็นท่านนายกสมาคมดนตรีแห่งประเทศไทยได้ให้เกียรติมานั่ง
ครับ
น้องๆมีอะไรจะถามท่านไหมก็ต้องขอบพระคุณท่านด้วยที่ได้เมตตาให้สถานที่กับพวกเรา
มันแคบไปหน่อยแต่ไม่เป็นไร อบอุ่นดี
ส่วนของพี่หนึ่งครับได้ที่บอกว่าได้เคลียร์หมดแล้ว ในนัดที่นี้เคลียร์เรื่องด้านใดบ้างครับ
ก็เคลียร์ทุกอย่างเรื่องความเข้าใจผิดกันก็เคลียร์เรียบร้อยหมดแล้วครับแล้ววันนี้ก็นำเงินมาเราวันนี้เราตั้งใจว่าเราคุยแต่แรกว่าวันที่ 3เนอะว่าวันนี้เราจะนำเงิน 200,000 มามอบให้ครู
เดี๋ยวนี้ไม่อยากสวยมาก ไม่ใช่
ครับ
มามอบให้สมาคมแค่นี้ครับเพราะวันนี้มาก็เตรียม
เพื่อการนี้
ใช่ก็จบแล้วครับ
ส่วนเรื่องที่คุณพรพิมลที่บอกว่าจะต้องรอทางคุณทางพี่หนึ่งไปทำเอกสารเรื่องลิขสิทธิ์
คือทุกอย่าง
ลิขสิทธิ์
ก็คือ
อ๋อมันก็คุยกันแล้วแต่ว่าทาง YouTube พี่ไม่มีตั้งแต่วันนั้นแล้วเพราะว่าลงไปปุ๊บเห็นคนอื่นลงแล้วเราบอกเรารู้สึกเอ้ย
คือไม่ได้ลง
เกรงใจ แต่ละท่านที่ร้องไปแล้วมันเสียงไม่ดีแต่ว่าเราก็เลยไม่ลงไม่เป็นไร
คือต้องบอกก่อนค่ะว่าที่ ขยายความคำว่าเคลียร์เรื่องลิขสิทธิ์ของป้าพรที่อยากจะให้พี่หนึ่งทำต่อคือเผอิญว่าตอนแรกป้าพรทำเอกสารเป็นชื่อป้าพรทีนี้ป้าพรก็เลยบอกว่าอยากให้เปลี่ยนเป็นชื่อพรคมหมายความว่าเป็นชื่อบริษัท
เปลี่ยนเป็นบริษัท
บริษัทไม่มีปัญหาอยู่แล้ว
ที นี้ก็ยังไม่ได้เปลี่ยนเพราะว่าจะต้องไปเปลี่ยนกับทาง YouTube ซึ่งทาง YouTube นะเขาต้องคนเปลี่ยนให้เพราะเราไม่ได้เป็นคนเปลี่ยนเองก็
เพราะเราทำไม่ได้อะต้อง
ตอนนี้กำลังรอดำเนินการค่ะ
YouTube ทำ แต่เรา YouTube ไม่มีอยู่แล้วมันไม่มีอยู่แล้ว
แค่ตรงนั้น
คือรอดำเนินการ
ใช่ค่ะ
เพราะ YouTube เป็นคนทำเราไม่ใช่คนทำ
คือที่ผ่านมาที่แบบพูดไม่ตรงกันหรืออะไรเงี้ยค่ะคือตอนนั้นเป็นแค่ความเข้าใจผิด
ก็จะผิดไม่มีอะไรจริงๆไม่มีอะไร
ใช่ก็จริงจริงๆวัน
เพราะ พี่หมดทำงานเนาะ
วันที่ไป แกรมมี่จริงๆความตั้งใจดีของเรามีสิ่งเดียวเลยค่ะว่าเราอยากไปแสดงความสำเร็จแค่นั้นเองแต่เผอิญนักข่าวก็ถามในประเด็นอื่นๆมาเราก็เลยต้องอธิบายไปจริงๆวันนั้นเชิญป้าพรไปด้วยแต่ว่าป้าพร
เราไม่ต้องใจอะไรไม่ต้องใจ
ติดงานไปไม่ได้เราก็เลยกลายเป็นว่าไม่ได้เคลียร์กันยาวนะคะจนกระทั่งมันมีประเด็นอื่นๆต่อไปอีกเราก็เลยรู้สึกว่า เราไม่ได้คุยกันอะต้องอธิบายก่อนไม่ได้คุยกันแล้วก็ป้าพรก็บอกตุ๊กติ๊กทำไมตุ๊กติ๊กไม่คุยกับป้าพรทำไมไม่รับสายอะไรเงี้ยเราก็คุยกันละก็เคลียร์กันแล้วว่าเราเข้าใจผิดอะไรกันไปแล้วก็ในฐานะเราเป็นเด็กอะค่ะเราก็ไม่นั่งถามอะไรเยอะค่ะพี่หนึ่งก็พูดออกมาเลยว่าอะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้ป้าพรไม่สบายใจขอโทษแล้วกัน
เราต้องขอโทษเนาะเราเด็กอะไม่ดีกว่า
เราไม่ได้ขอโทษในสิ่งที่เรารับผิดนะแต่เราขอโทษในสิ่งที่เราเป็นเด็กแล้วเรารู้สึกว่า อะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้ผู้ใหญ่ไม่สบายใจเพราะบางทีเราเป็นเด็กเราไม่รู้นะคะว่าการทำงานผู้ใหญ่อาจจะมองอีกมุมนึงเราเป็นเด็กเรามองอีกมุมนึงแล้วถ้าเกิดทำให้ผู้ใหญ่ไม่สบายใจในฐานะเด็กยกมือไหว้ผู้ใหญ่ก่อนก็ไม่ได้เสียหายอะไรเราก็ได้เคลียร์กันแล้ว
เอ๊ะน้องพูดไม่ค่อยไพเราะเลยนะอันอันนี้เราพูดตามจริงก่อนในผิดที่เราไม่ได้ทำผิดผิดเพราะว่าเราเป็นเด็กอ๋อไม่ใช่
นะคะ
แล้วเรื่องแกรมมี่เรื่องที่มาแถลงข่าวช่องวันก็จริง น้องเองก็พูดเองว่า ไม่จ่ายค่าใช้จ่าย อันนี้เหตุมันเกิดเพราะคำพูดคำเดียวเท่านั้นเองว่าเราไม่จ่ายค่าใช้จ่าย เพราะหนึ่งต้องมาฟักเงินเอง ฟักเสียงดังโทรศัพท์ดังติ๊กตักติ๊กตักคือเรียกหาเงิน น้องพูดอย่างนี้ต่างหากเราฟังจากในทีวีแล้วมีความรู้สึกเอ๊ะเราเปิดบัญชีให้1 ล้านบาทแล้ว เพื่อเป็นสำรองจ่ายให้ไปจ่ายค่าใช้จ่าย การทำอะไรก็แล้วแต่ก็ต้องมีค่าใช้จ่ายใช่ไหมหนึ่ง
อืม
เราถึงเปิดบัญชีให้1 ล้านบาท เมื่อเปิดได้แล้วเธอไม่ใช้
ใช้ไม่ได้หรอกครับเอา
ถ้าเธอไม่ฟังก่อนนะ
ด้วยความรู้สึกผมอะนะเอาผมผู้ใหญ่เราใช้ไม่ได้
ไม่ใช่ใช้ไม่ได้ การเปิดตัวนั้นอ่ะหนึ่งไม่ได้ไปด้วย เราคุยกันพร้อมๆกันทุกครั้งหนึ่งไม่เคยอยู่ที่ประชุมตุ๊กติ๊กเขาอยู่คนเดียว
ใช่ฮะเพราะผมต้องทำเพลงอยู่แล้วฮะเพราะเวลามันน้อยผมต้องทำเพลงอยู่แล้ว
ถูกต้องไหม มีภาระ คือจะน้อยหรือจะมาก แต่ว่าเธอต้องถามให้เข้าใจก่อน แล้วพูดทำไมอ่ะพูดว่า ไม่ฟักเงินไม่จ่ายเงินทำให้เราต้องมาฟักเงินตัวสำรองเราเอง อย่างนี้พูดไม่ได้
โอเค
มันถึงได้เป็นเรื่อง
ณวันนี้เข้าใจแล้วครับโอเคเข้าใจแล้วครับเราเข้าใจมาแล้วนะครับง่ายกับง่ายดีสงสารดี
เข้าใจเข้าใจแต่ถ้าตุ๊กติ๊กยังไม่ยอมหยุดพูดคำนี้
ใช่
แต่ก็ต้องชี้แจงอีกแล้ว
ไม่ใช่ ป้าพรเดี๋ยวหนูขยายความก่อนเผอิญวันนั้น
เข้าใจเข้าใจไม่ต้อง
เออไม่ได้
เราโดนนักข่าวอะถามมาเรื่องเงิน4 ล้านเนาะ
อืม
ทีนี้เราก็เลยต้องอธิบายไปในประเด็นนั้นต้องบอกก่อนว่าเราตอบคำถามเพราะนักข่าวถามมาแต่ถ้านักข่าวไม่ถามมาอย่างนั้นเราก็ไม่ตอบไปประเด็นนั้นนะคะ
4 ล้านใช่ไหม
แต่ในใจตอนนี้เรารู้แล้วว่าอ๋อป้าพรบอกว่าใช้ได้นี่ตุ๊กติ๊กไม่รู้เองอ่ะตุ๊กติ๊กก็เลยยอมรับตรงนี้ว่าเอองั้นตุ๊กติ๊กไม่รู้เองแต่เราก็ไม่กล้าเอาไปใช้จริงๆอะนะคะเราไม่กล้าไปใช้ก็บอกป้าพรว่าป้าพรหนูไม่ทราบแล้วหนูก็ไม่ได้หนูไม่กล้าเอาไปใช้จริงๆเพราะว่าถ้ายอดมันยังไม่เคลียร์ผู้ใหญ่กรรมการในการจัดงานยังไม่ได้รับทราบเราไม่กล้าไปใช้
เข้าใจแล้วครับ เออพอ พอ พอพอ เข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
ค่ะ
ตุ๊กติ๊กยิ่งพูดเยอะนะพี่เอผมจะบอกให้เธอยิ่งมากเดี๋ยวเธอยิ่งเข้าตัวมาเองมากเพราะเอกสารฉันมีหมดเอกสารมาจาก
เรามีงานทำ ยิ่งเยอะยิ่งเยอะ
ไม่
เธอทั้งหมด
ในความเป็นจริงที่มันคุยกันมานะไอ้ที
เอกสารนี่มีหมดทุกตัวมาจากตุ๊กติ๊กหม่ดอย่าพูดเยอะ
เราเปิดบัญชี1 ล้านบาทเนี่ยก็1ใน 3เท่านั้นที่จะเปิดเป็นค่าใช้จ่ายถูกไหมถูกไหม
โอเค ผมผิดทั้งหมดอ่ะง่ายดีง่ายดีจะได้จบง่าย
แต่ไม่อย่าพูดถ้า
เออ
ง่าย
เธอพูดเยอะ
ใช่
สบายสบายดีอ่ะ
ยิ่งเข้าเนื้อเยอะ
เอาสบายใจ
เดี๋ยวผมยังสงสัยขอถามนิดหนึ่งนะ
เอาสบายใจเขา
หลังจากหนึ่งได้จ่ายเงิน200,000เนี่ยแล้วหนึ่งสามารถเอาเพลงที่มีปัญหาเนี่ยไปทำประโยชน์ได้ไหม
คุณต้องมาทำเอกสารทำการซื้อลิขสิทธิ์ให้เรียบร้อยก่อน
ทำสัญญา ไม่เขาจะมีสิทธิ์
มีค่ะ เพราะเราร่วมกันอยู่แล้วไม่มีปัญหาเพียงแต่เราต้องทำให้ถูกต้อง
อืม
ทำสัญญาให้ถูกต้องนะเพลงอ่ะ
ถึงจะไม่ใช้ก็ต้องทำให้ถูกต้อง เพราะมันเกิดขึ้นมาแล้ว
อืม
อืม
จะอยู่ๆไม่ทำเพราะไม่ใช้เอาไม่ได้
อืม
คุณจะ
หนึ่ง
แค่1 เดือนหรือ1 ปีก็ต้องทำ
ต้องตามสัญญาเหมือนซื้อเพลงนี้ไปทำอ่ะ
ต้อง
อืม
มันโดยจรรยาบรรณมันต้องเป็นอย่างนั้นถูกต้องไหม
ใช่เราสัญญาอยู่แล้ว เข้าใจใช่ใช่ใช่
เข้าใจนะแล้วเพราะฉะนั้นเวลาคุยแล้วแต่หนึ่งถ้าคุยมาก
ใช่
เราต้องเอาชัดเจน
ใช่
ถ้าเธอยิ่งคุยยิ่งมากยิ่งจะไม่เข้าตัว
ใช่
เอกสารเธอมีส่งให้ฉัน
ครับผม
มันเป็นหลักฐานทั้งหมด
ใช่
ไม่ใช่ทำขึ้นมาเอง
ครับผม
เข้าใจนะอันเพราะฉะนั้นตุ๊กติ๊กจะพูดอะไรต้องคิดซะก่อนนะที่พี่บอกแค่นี้
ครับผม
ไปก็พอ
เออ
แต่เข้าใจป้าพล
เอออย่า
ไม่อยากทำให้ผู้ใหญ่น้อยใจนะคะ
ไม่ใช่น้อยใจ จริงๆพี่เอ็นดูเธออยู่แล้วแต่ว่าเพียงแต่ว่าเอ็นดูเธอทั้งคู่เพียงแต่ว่า ความที่เราเอ็นดูแล้วก็ไม่ประสานกันตุ๊กติ๊กตัดสินใจเองมันเลยทำให้ไม่เข้าใจกัน แล้วก็พูดไม่เข้าใจแล้วต่อประสานกันไม่ได้เลยมันก็เลยถึงมีปัญหา มันก็เลยบอกว่าอะไรก็แล้วแต่พูดชัดๆแล้วมันก็ได้จบไม่ได้เสียยากเย็น
ขอบคุณทุกคนนะครับตัวเลขอยู่ข้าวสงสารน้องไม่ได้กินข้าวเช้า
นี่ น้องไม่
ขอบคุณครับ
เพลงใน
เดี๋ยวถอดแมสเราจะได้เก็บภาพที่ไม่มีแมสนะคะ
เดี๋ยวขอเคลียร์อีกทีนะครับ200,000วันนี้จะมาชำระจะมา ให้ใครบ้างเลยมอบให้ใครบ้างนะครับมอบ
200,000
มี
200,000วันนี้มอบ200,000เป็นอะไรยังไงบ้างคะช่วย
รับไปแล้ว
เดี๋ยวหนึ่งอธิบายเรื่องมอบ200,000ยังไงมันชัดเจน
วันนี้การมอบ
มอบให้ใครบ้างนะครับ
อะไรยังไงบ้างคะ
นี่นะคะขอโทษนะคะบังเอิญเนี่ยอันนี้เป็นการตัดสินใจของพรพิมลที่ว่า เราปรับเขาเนี่ย10 ล้าน แต่ว่าเราขอไป300,000เราต่อรองมาเหลือ200,000หนึ่งฉันเอาตังค์เธอมาเนี่ยฉันไม่ได้มาใช้อะไรนะฉันหนึ่งฉันจะต้องมาให้กับครูออดเรื่องค่าทำนองของครูสองให้กับ สมาคมนักร้องสามให้กับ พระอาจารย์วราที่พรพิมลตั้งใจเอาไว้ แต่ไม่ได้ว่าเอามาเป็นสมบัติส่วนตัวเข้าใจนะคะบุญกุศลได้ก็ได้ด้วยกัน เข้าใจนะ อันนี้เธอเวลายกมือไหว้นะขอบใจนะแต่ให้จากหัวใจ
หัวใจแล้วโอ้ยผมลูกศิษย์หลวงพ่อ
จากหัวใจนะ
สาธุอยู่แล้ว ต้องให้
ไม่ได้หนึ่งใครไม่รู้ตัวเราต้องรู้ตัวเอง
พี่พร
ว่าสาธุพร้อมกันครับพวกเรา สาธุนะครับเราทำบุญด้วยกันเนาะ
เดี๋ยวยืนก่อน
น้องมิมินมาด้วยลูกน้องมิมินมาด้วย
เดี๋ยวพี่พรยืน
มินก็อยู่ในส่วน
ยืนพี่พรยืนเนาะ
นี้ด้วยมา
มาบุญด้วยลูก
ของลิขสิทธิ์ของลิขสิทธิ์
เดี๋ยว นี่ ลูกชายของอาจารย์เนาะแล้วก็พี่ดาค่ะในฐานะภรรยา
ออกนะ
ชาลี ยืนร่วมกันตรงนี้นะคะ ค่ะ